โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในการ GMX Channel นะครับผมกับผมปั้นคนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเอ่อชิปหายเปรียบปืนพิษอีดอก <laughs> แบบนี้ครับผมจะมาเล่นกับคนในแคนนะครับ โอเคครับ ก็ ผมเล่นลูกซองนะครับสำหรับเอ่อรอบนี้นะก็หยิบดาร์กมาเฉยครับกูก็ต้องโดปืนครับนะแก ก็ <laughs> เล็กน้อยครับ เนี่ยคนก็ชอบดู ผมอัดนอกจอเนาะก็อาจจะมีอัดอีกครับรอไปก่อนเนาะ โอ้โหไอห่าเจ้าของปืนมาแล้วเอาซองไหนก็ได้ใช่ไหมโอเค ทำไมบางคนใช้ซอง ร้านค้าวะ ช่างแม่งฮะ มันชื่อว่าสเปซนะใครอยากอ่าน แม่งเรียกซองดำซองร้านค้าซองเหี้ยอะไรไม่รู้ โอ้โหเรียกซะปัญญาอ่อน อืยไม่กระโดดเป็นไง ผมสุ่มได้ ไม่ได้ว่าอัพนะอันนี้ แม่งจะด่าว่าวะ ทีมมึงใช้ซองนี้ได้เลย กูแล้วกูไปวางให้แม่งเก็บไปนะ นี่ไอ้สัตว์ มีไหม สะพานนะผม เฮ้ย โอ้โหแม่งแตกว่ะเอาเอาปืนกูไปใช้ละเอ้ยมันเวลสี่เนี่ยเวลสี่ไม่ใช่ โอ้เวลเจ็ดนะ ของตัวเองกันดิ วันนี้ไปหมดเล็กน้อยนะอ้าวเจอแล้วพี่ก้าน ก็เมื่อคืนก็ชนะไปนะครับวอแต่เดโนไม่ได้วอเมื่อคืนเนี่ยประเด็นก็ เดี๋ยวคืนนี้วอเดโนครับดูซิว่าผมจะชนะอีกไหมนะ ก็ไม่ใช่ว่าผมจะชนะแบบว่าดีๆนะคือหัวแคนเขาแหลกนะครับ เออชนะได้เนี่ย คือมันไม่ได้ชนะด้วยความแบบว่าแบบแฟร์ๆทุกเครื่องลื่นอะไรเงี้ยเออเราชนะว่าแบบหัวแคนเขาแหลกอ่ะเออ รู้สึกไม่ดีแต่ก็ชนะอยู่ดีโอเค อุ้ยเชี่ยนี่ กดค้างแม่งเลยสับโอ้โห <laughs> โดนเดี๋ยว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 พี่ก้านใจเย็น ใจเย็นเย็นอ้าว หนึ่งเม็ดเลยมึง วันนี้ก็อัดตาเดียวนะครับก็ขอโทษด้วยคลิปสั้นๆนะ มีอีกต้องทำนะขอโทษด้วย แล้วกันเนาะ คนชอบดูคลิปยาวๆผมรู้ผมก็ชอบอัดคลิปยาวๆ แต่วันนี้ มีอย่างอื่นต้องไปทำครับ เนี่ยไอสัตว์ไม่โดนอีก เอ้าจะลัดกูทำไมเนี่ยเอาไปแดกโดแม่ง เอาไปหยิบอะไรมาเนี่ย โอ้ยังแหลกยังแหลกอยู่เลยเด้อ รอแป๊บ ตรงนี้เลยจ้ะ กูว่าแล้วกูว่าอ้าว แต่ฟักพี่การไม่โคตรใจอ่ะเอาเอาซองไหนกันแน่เอากูหยิบมาบ้างก็ได้ครับ ผมก็ซื้อมาแล้วเตรียมตัวไปแล้วนะเห็นแม่งบอกซองร้านค้าอะไรไม่รู้นะ ผมก็เลย ซื้อมาก่อนเดี๋ยวโดนด่านะ เดี๋ยวต้องใช้มีดกันแล้วก็ชิบหายอ่ะ What the fuck ช่างแม่งนะ <laughs> ยิงไม่โดนเออ ผมเป็นเซียนซองสมัยก่อนนะครับ โดนไหนไหนเนี่ย อุ้ยชิป ชิป ชิป นี่ไง คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครดูคลิปแรกๆแบบโคตรๆของผมนะ ผมใช้ซองนี้ในการเล่นนะ เพราะว่ามันเล่นง่ายครับเอาโหเล่นง่ายโดนเลย คือมันแรงไงสมัยนั้นนะสมัยนี้มันก็ มันก็แรงครับเพราะว่าโปรชอบใช้กันนะครับอืม แต่ถ้ายิงกันดีๆนี่เล่นกับเทพไม่ค่อยได้นะ อ่า ต้องแบบเก่งจริงต้องหยามมันนะแต่ถ้าไปเล่นแบบจริงจังไม่ได้ผมบอกเลย ต้องแบบเอ้ยคนตีมานะ เฮ้ยไม่ตายหอระยะไกล ตายผม โอ้โหแม่งมีการย่อเลยนะไอ้แซ่ อ้าวอ้าวมึงขี้โกงเหรอสไนครับมีการแอบสไนเล็กน้อยนะ อีกตัวแถวนี้ป่ะ เดี๋ยว เอาเอาพี่ก้าไปไหนวะ อัดแม่งหนึ่งเม็ด เฮ้ยมีการยิงเสริมอีกเหรอ What the fuck ในอ๋อนี่นี่ มายังไงเนี่ยห่าก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็ลืมเออกดแชร์ด้วยนะครับนะจะดีมากๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับเออโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับเย้